สวัสดีค่ะพ่อครูธนพรจาก Easy Doing ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเก็บใบหม่อนไปทำชาใบหม่อนสดกันค่ะ ชาใบหม่อนสดๆนะคะ เราก็จะมาเก็บเลยค่ะ การเก็บใบนะคะ การเก็บใบเราเอาช่อนี้แล้วกันนะคะ เราจะเก็บ5ใบนะคะ จากใบนี้นะคะ นับลงไป5ใบนะคะ 1 2 3 4 5นะคะ แล้วเราก็เด็ดเลย5ใบแบบนี้นะคะ วันนี้เราจะทำ3แก้วนะคะ เราก็จะเก็บไป15ใบ แก้วหนึ่งนะคะ เราจะใช้ ใบหม่อนนะคะ ใช้ใบหม่อน5ใบนะคะ ต่อ1แก้ว อันนี้ยอดอ่อน เดี๋ยวเราจะเอาไว้ทำชายอดอ่อนนะคะ เราจะเก็บไว้ก่อนนะคะ เราจะเอาใบที่เขาโตแล้วแบบนี้นะคะ ก็จะเก็บนะคะ 1 2 3 4 5นะคะ เราจะเก็บยอดไว้ ตอนนี้ได้15ใบแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปต้มกันเลยค่ะ
ตอนนี้นะคะเราจะมาล้างนะคะ ก่อนที่จะล้างนะคะ เราตัดก้านออกก่อนนะคะ ตัดก้านให้หมดนะคะ เพื่อที่ ยางเขาจะได้ออกมานะคะ จะได้ไม่มียาง เดี๋ยวเราเก็บทิ้งนะคะ ตัดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอาก้าน ทิ้งไปเลย แล้วก็ล้างค่ะ ล้างฝุ่นนะคะ ล้างความสะอาดนะคะ ล้างทีละใบแบบนี้เลยค่ะ ล้างครบทุกใบแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะ แช่น้ำทิ้งไว้นะคะ 20 นาทีนะคะ เพื่อล้างยางออกนะคะ เพื่อให้ยางเขาออกให้หมด แช่ไว้แบบนี้ 20 นาทีค่ะ เรามาเก็บมะนาวกันค่ะ เพื่อเพิ่มวิตามินซีให้กับ ชาใบหม่อนเราค่ะ เราจะเตรียมต้มน้ำนะคะ ใช้น้ำ1 ลิตรค่ะ ตอนนี้เราต้มน้ำนะคะ พอน้ำเดือดเราถึงจะใส่ใบชานะคะ ใส่ใบหม่อนนะคะ เราแช่ใบหม่อนมาครบ 20 นาทีแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเตรียมเอาไปต้มค่ะ ตอนนี้น้ำเดือดแล้วนะคะ เราก็จะใส่ใบหม่อนลงไปนะคะ แล้วก็ต้มไป 10 นาทีนะคะ ตอนนี้นะคะ จะ 10 นาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราตักฟองออกนะคะ ตักฟองออกแล้วก็จะปิดไฟเลย ดูนะคะ น้ำสีสวยมากนะคะ 10 นาทีแล้วค่ะ ปิดไฟเลย ปิดไว้จะได้ร้อนๆ น้ำเหลืองมากค่ะ เดี๋ยวเราก็เทใส่ในแก้วเลย ชาใบหม่อนสดเราสีสวยมากเลยค่ะ เพื่อเป็นการเพิ่มวิตามินซีนะคะ เดี๋ยวคุณจมันก็จะบีบมะนาวค่ะ บีบมะนาวนะคะ ใส่ลงไปเลย สังเกตไหมคะ พอบีบมะนาวลงไปแล้วนะคะ มะนาวความที่เป็นกรดนะคะ ก็จะทำให้สีเขาจางลงนะคะ การที่บีบมะนาวก็จะเพิ่มวิตามินซีค่ะ เพราะว่าใบหม่อนที่เราต้มนะคะ ก็วิตามินซีก็จะสูญเสียไปนะคะ แต่คุณภาพคุณสมบัติอันอื่นนะสรรพคุณอันอื่นก็ยังอยู่นะคะ ถ้ายังไม่ดื่มก็ปิดฝาไว้ค่ะ สำหรับน้ำชาใบหม่อนสดนะคะ จะมีความหอม ไม่มีความฝาด ไม่มีความขมนะคะ ดื่มง่ายค่ะ ถ้าอยากให้หอมมากกว่านี้นะคะ ให้หั่นใบเตยใส่นะคะ เอาใบเตยลงไปต้มด้วยนะคะ หรือถ้าเราทำตากแห้งก็ใช้ใบเตยตากแห้งไปด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดื่มกันเลยค่ะ มีความหอมค่ะ แล้วก็หอมมะนาวด้วยค่ะ ถ้าชอบนะคะ ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ช่อง Easy Doing หน่อยนะคะ น้ำชาจากใบหม่อนสดทำง่ายๆนะคะ และมีประโยชน์มากเลยค่ะ แนะนำให้ทานตอนท้องว่างนะคะ เพื่อที่จะได้ประโยชน์สูงสุดนะคะ เพื่อจะได้ดูดซึมไปใช้ในร่างกายได้สูงสุดวันหนึ่งนะคะ สามารถทานได้ถึง 3 แก้วเลยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้ากับคุณธนพรค่ะ See you next video. Thank you for watching and subscribe. Bye.